аплодисменты ที่นี่มากเลยค่ะมันเป็นที่ท,ที่รดน้างและอยู่ในเมืองค่ะเย้อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมกดซ b บส r ค b e และติดตามด้วยนะคะ